ทางแมนซิตี้เองก็เหมือนกันนะครับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายืนยันว่าไม่มีทีมไหนครองความสำเร็จตลอดกาลนะครับ ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือหัวใสของแมนซิตี้นะครับบอกว่าไม่มีสโมสรไหนที่จะรักษาความสำเร็จเอาไว้ได้ตลอดกาลแม้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่เหนือกว่าคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามนะครับ ทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับผู้ถือหุ้นของแมนยูเนี่ยกล่าวไว้เมื่อเร็วๆนี้แล้วก็ที่ผ่านมานะบอกว่าตั้งใจที่พาลูกทีมขึ้นไปเบียดให้แมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลตกจากบัลลังก์ให้ได้ ปัจจุบันทั้ง2ทีมห่างกันพอสมควรนะครับโดยแมนยูจะเดินทางออกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของแมนซิตี้โดยที่ตามหลังแมนซิตี้อยู่16แต้มเลยครับโอ้โหเยอะพอสมควร ยังไงก็ตามก่อนหน้าที่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะเริ่มขึ้นวันอาทิตย์นี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่เคยด้อยค่าแมนยูและบอกว่าไม่มีทีมไหนจะครองความสำเร็จได้ตลอดไป มาฟังสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้เปิดใจหน่อยก่อนจะแข่งศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เขาบอกว่า ช่วงยุค 80 เป็นลิเวอร์พูล ยุค 90 เป็นของแมนยูแล้วก็ตอนนี้เราผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมา 7 ครั้งจาก 11 หรือ 12 ปีหลังสุด เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วช่วง 50-60 ปีที่ผ่านมาไม่มีประเทศไหนเลยที่จะมีสโมสรหนึ่งครองลีกไว้ตลอดเราจะพยายามทำแบบนี้ไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปพูดก่อนนะครับ แมนยูในยุคของโจเซ่ มูรินโญ่ในฤดูกาล 2017-2018 คือชุดที่ใกล้เคียงกับการคว้าแชมป์ลีกมากที่สุดและเป๊ปก็เข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกับการกอบกู้ความสำเร็จกลับมาเป๊ปก็บอกต่อบอกว่า ผมว่าสโมสรใหญ่ๆคุณต้องคว้าแชมป์เสมอไม่ใช่เพียงแค่แมนยู คุณต้องคว้าแชมป์ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ แมนยูที่ผ่านมาความสำเร็จอันสูงสุดกับเซอร์อเล็กและนั่นก็ไม่ได้ง่ายเลยผมเข้าใจดี สมัยก่อนเนี่ยผมเคยเห็นสโมสรใหญ่ๆในอังกฤษมีความอดทนมากกว่านี้แต่ทุกวันนี้ทุกคนแทบพบกับความกดดันมากมาย เมื่อถามว่าเขารับมือกับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้ยังไงเป๊ปก็บอกว่า ใจเย็นๆทำใจให้สบายอย่าไปโฟกัสกับหลายๆสิ่งยกเว้นเรื่องเทคนิคแล้วก็วิธีที่จะเอาชนะพวกเขาอย่าไปพูดถึงเรื่องอารมณ์เพราะมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แมนยูไปเอาชนะวูฟและยังมีคุณภาพที่จะเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ไม่กี่สัปดาห์ก่อน พวกเขามีคุณภาพที่สุดยอดนะตั้งแต่จังหวะแรกเลยพวกเขาสร้างบางสิ่งที่พิเศษ ตอนที่พวกเขาเล่นดีพวกเขาก็ทำได้ดีมากและคว้าชัยชนะได้นี่ก็เข้าสู่เดือนมีนาแล้วและปีนี้พวกเขาแพ้แค่เกมเดียวก็คือเมื่อสัปดาห์ก่อนตั้งแต่เตรียมแท็กติกเพื่อที่จะคว้า3แต้มและพยายามรักษาอันดับเอาไว้ อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับได้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่ แมนยูจะไปเยือนแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมวันพรุ่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่น่าดูอีกเกมหนึ่งเลยนะครับสำหรับคู่นี้ ต้องมาตามเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยสำหรับฟอร์มของ แมนยูแล้วก็แมนซิตี้ที่จะเจอกันนะครับ โอ้โหต้องมาตามยาวๆครับสนุกแน่นอนครับอันนี้คือโหมโรงก่อนแข่งนะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม